เมื่อพบผู้ป่วยหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ เรียกหน่วยบริการทางการแพทย์ทันที หรือรบกวนให้บุคคลข้างเคียงช่วยเรียก จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนราบ พลิกศีรษะหงายขึ้น ตรวจลมหายใจ วัดชีพจร ตรวจวัดการเต้นของหัวใจ เริ่มการทำ CPR เปิดเพลง Staying Alive ของ Bee Gees กดมือในตำแหน่งกลางอกเยื้องไปทางซ้าย ประสานมือตามภาพ กดตามจังหวะเพลง แขนเหยียดตรง ถ้าผู้ป่วยยังไม่หายใจ ควรทำการผายปอดร่วมด้วย ควรทำ CPR ทันที ภายในเวลาไม่เกิน 4 นาที หากผู้ป่วยมีอาการไม่ดีขึ้น ควรเรียกบริการหน่วยแพทย์ฉุกเฉินทันที